Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับอยู่กับช่อง Omelet Kids Club นะครับอ้าวคนนั้นงอนไปละ ยังไม่ทันเปิดคลิปเลยงอนไปละ
ล่องลอยไปแล้ว
ลองลอยไปละปล่อยปล่อยไปตามหัวใจ
อ่าแล้ว ปล่อยไปทำอ่า
ก็
วันนี้มีงาน
วันนี้เราอยู่ที่เดอะมอลล์มีงาน The Ghost Radio นะครับ จะจัดที่เดอะมอลล์บางแคนะ ซึ่งเราก็มางานอย่างด่วนเลยนะครับ แต่สุดท้ายเราเข้าไม่ได้ เพราะว่ามันเป็น
งาน
รอบสื่อนะครับ
อ่ารอบสื่อ
แต่เราก็เป็นสื่อเหมือนกัน เราก็ไปถ่ายได้
เราไปถ่ายได้
เราเป็นสื่อแต่เราเป็นสื่อที่ไม่ได้รับเชิญ แต่เราก็จะไปถ่ายบรรยากาศรอบๆดูว่ามีอะไรแม่อุ๊เห็นอธิบายให้เพื่อนๆหน่อยว่าเขามีบ้านผีสิงกี่หลังพาเข้าไปแบบ
เออ มีบ้านผีสิงสี่หลัง
แม่อุ๊เข้าไปบรรยายตรงหน้า
ไปเข้าไปดีกว่า
นี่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 รอบสื่อเราเจอใครร่วมเมื่อกี้
เจอใครคะ
นี่ นี่นี่นี่พี่แป้งพี่แป้ง
เจอพี่แป้ง
สูงเท่าออมเล็ตเลย
เออสูงเท่ากันเลย
เฮ้ยดูดิน้องเฌอเบ็ทดูดินี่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 
พี่จุ๊บแจง
นี่พี่จุ๊บแจง
พี่จุ๊บแจง
เออมีหลายคนเลยเนี่ยเดี๋ยวลองไปลองให้ไปถ่ายรอบๆเขาไม่ให้เข้าไปนะ
อ่า เราจะถ่ายแค่รอบๆนะ
เราเป็นเราเป็นสื่อสื่อไม่ได้รับเชิญ
สื่อไม่รับเชิญเพราะว่าพี่พี่แจ็คไม่ได้รับเชิญเรานะคะ
ใช่ The Ghost The Ghost
เพราะ ว่าพี่แจ็คไม่รู้จักเรา แต่เรารู้จักพี่แจ็คโอเค
อ่าพี่น็อตด้วยพี่น็อตด้วยกองสลากซื้อบ่อยแล้วเนี่ยไม่เจอ
ใช่ไหม
เออ
ไป
เออกับน้องเอ็มรอที่พาไปเดินดูหน่อย
ไปค่ะ
เจอคนดังก็บอกด้วยงานก็จะจัดอยู่ใกล้ๆกับฮาร์เบอร์แลนด์
ตอนนี้ ใกล้กันเลย
เนี่ยเขาก็เริ่มจัดธีมฮาโลวีนแล้ว
นี่น่ารักมากเลยนะคะ ส่วนเราก็จะไปดูงาน The Ghost นะคะ
เราจัดอยู่ที่ฮอชั้นสาม
ชั้นสาม
ติดกับโรงหนังด้วย
ทำไมเขาไม่รับเชิญเราพ่อเอ็ม
เขาบอกว่าช่องออมเล็ต
ยังยังยังไม่ได้โล่เพชร
ไม่ใช่ ไม่มีอะไรช่องออมเล็ตไม่ค่อยมีคนกดไลค์
ไม่มีอะไร เออ ไม่มีคนรักออมเล็ตแล้ว
โตแล้ว
โอ้นู่นพ่อเอ็มมีงาน
เฮ้ยนี่เขามีงาน
นี่ทุกคนดู
แล้วรอบสื่อรอบสื่อไม่ไปใกล้ๆไปถ่ายมันดูไปใกล้
นี่ นี่นี่นี่ โอ้ คนเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าเขาจะเปิดในวันพรุ่งนี้นะคะทุกคน วันนี้เป็นรอบสื่อนะคะ รอบแรกนะ เมื่อกี้ออมเล็ตได้เจอพี่แป้งด้วยนะคะ ครบทุกคนนะคะ จะขอถ่ายรูปแค่คนเดียว
ก็ไม่ทันอ่ะ
ไม่ทันไง
แม่โอ้ซูมดูเขาโชว์ผีให้เพื่อนๆดู
อ่ะพ่อเอ็มดีกว่า
ร้านตรงตรงของเล่นอ่ะ
แล้วใช่ไปจับมือแล้ว
ไป ไม่ต้องของเล่นอ่ะ
เชอร์เบตเชอร์เบตจับมือแล้ว
ไม่ต้องของเล่นนะป้าไม่ต้องของเล่นนะ
เดี๋ยวนะคะเอาจริงๆคืออยากจะไปเล่าเรื่องผีของตัวเองให้พี่ฟังมากแต่พี่อาจจะไม่ได้กลัวนะคะ และที่ผ่านไปที่มีน้องๆมาสวดอยู่ตรงนี้บอกเลยว่าอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นการสวดที่ขลังมากพอสมควรเหมือนกันสำหรับการสวดโอเอวิหารรายนั่นเองเป็นชุดกาบพัชชัยสุริยานะคะซึ่งเป็นช่วงของ
ว่าไงออมเล็ต เป็นไงมั่ง
นี่กลุ่มพี่แป้งอยู่ด้วย
ผีป่าด้วยฉะนั้นเหมาะกับธีมในงานวันนี้มากๆเลยสำหรับหลายๆท่านน่าจะคุ้นเคยถ้าเป็นเพลงแบบ
นี่ เชเบตโทรมาเชเบตหลง มีคนร้องไห้นะ
Gen X Gen Y แล้วเพราะว่าเพลงนี้ค่อน
ร้องไห้ ร้อง
ร้องไห้
ข้างที่จะ
ร้องไห้เลยเหรอ
โหมากๆเลยก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะเพลง
เมื่อกี้ร้องไห้
หาไม่เจอเหรอ
ของเราด้วยจาก Universal Music
เป็นไงเสียใจเหรอ
Thailand นะคะขอเสียงปรบมือด้วยนะ
ดีกันก่อนมองหน้าก่อน
เยี่ยมมากๆเลยนี่ก็เป็นสามโชว์เริ่มต้นของงานวันนี้นะคะฉะนั้นวันนี้ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปพูดคุยถึงรายละเอียดให้ทุกท่าน
เป็นไงเป็นไง เสียใจนะคะเสียใจ มีความสนใจนะพ่อเอ็ม
ก่อนเลยวันนี้เรา
มีความสนใจ
ทีวี
นี่เราจะถ่ายแค่นี้นะไม่ได้มีอะไรมากไม่ได้ดูผี
ฉะนั้นวันนี้
ผีก็ไม่ได้ดู
แต่แต่แต่ที่นั่งนั่งส่วนใหญ่เป็นเซเลบเป็นสื่อทั้งนั้นแหละ
ด้วย
เอ่อ
ต่อยอดนะคะเป็นการเผยแพร่แล้วก็นำไปเป็นการโปรโมทในช่องทางต่างๆของเอสด้วย
นี่นะคะก็
บ้านผีสิงสี่หลัง
นะคะขออนุญาตพี่ทุกท่านตรงนี้
หลังหนึ่ง
นี่ใช่ไหม
เลยนะ
ข้างในฮอเลยหลังหนึ่ง
ลำดับต่อไปนะคะเดี๋ยวจะ
โรงเรียน
หลังหนึ่งสามร้อยกว่าบาท
ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะมาพูดคุยรายละเอียดต่างๆมากมายวัน
โรงเรียนวัดล้างไรธรรมอันนี้อะไรพ่อเอ็มสีเขียว
อ่านไม่ออกมันมืด
นี้คือ The Ghost Halloween สอง
ศูนย์อนามัย
เรียนเชิญสาม
นี่สำนักอะไรไม่รู้
ตีวีสิบสาม
ท่านที่จะขึ้นมาพูดคุยกับเราใน
สำนัก
เวทีนี้นะคะขออนุญาตเรียนเชิญท่านแรกเลยนะคะคุณวรลักษณ์ตุลาภรณ์นะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มการตลาดบริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัดเรียนเชิญค่ะ
สำนักงานหลอน แล้วอีกอันอ่ะพ่อเอ็ม แล้วก็จะเป็นตรงนี้นะคะ สี่ เดี๋ยวเราจะมาวันไหนคะพ่อเอ็ม
วันจันทร์คนไม่เยอะ
ใช่เราจะมาวันจันทร์นะเพราะว่าออมเล็ตจะเปิดเทอมวันอังคาร
ท่านที่สองนะคะขออนุญาตเรียนเชิญคุณ
เดี๋ยววัน จันทร์พามาโอเคไหม
นะคะหรือว่าคุณของเรานั่นเอง
โอเค พี่แจ็คมาไหมอะพ่อเอ็มเห็นปะ
ไม่เห็นเลย
พี่แจ็คยังไม่เห็นเลยนะ
มีแต่พี่น็อตพี่น็อตนะพี่น็อตมาแล้วนะ
ไหนอะพี่น็อตน็อตกองฉลาก
พี่น็อตจาก The Ghost Radio
พี่แจ็คมาแล้วนะไงพี่แจ็ค
ไหน
เรียนเชิญ
ข้างหน้า
นี่ไงพี่แจ็ค
เลยนะคะทั้งสามท่านตรงนี้นะฮะ
นี่พี่แจ็คก็มา
แจ็คกำลังขึ้นเวที
ถือว่าเป็นสามท่านที่ทำให้เกิดงานดีๆแบบนี้เกิดขึ้นนะ
เราจะให้พ่อเอ็มไปถ่ายรูปกับพี่แจ็คนะ
แจ็คสายสิญ
ฮะนี่เลยนะฮะเราจะต้องมาพูดคุยกันก่อน
นี่อย่างรอเลยค่ะ
แจ็คสัน
เลยสวัสดี
รู้จักพี่แจ็คไหมออมเล็ต
อย่างเป็นทางการนะคะคุณ
พี่แจ็ค พี่แจ็คเป็นพิธีกรเรื่องอะไร
วันนี้น่าจะตื่นเต้นเลยค่ะพี่แจ๊คคะ
ผีเดอะโกสเรดิโอ
ผี The
แต่ว่าพี่ แจ๊คจริงๆเนาะ
The Ghost ไม่ใช่ The The อะไรนะพ่อเอ็ม
ช็อก
The Shock หรือเปล่า
ช็อกบ้านเก่า
โอเค ได้เลยนะคะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาต
The Shock หน้าพี่ป่องนะคะ
จากทางเดอะมอลล์กรุ๊ปก่อนเลยนะคะงานวันนี้เลยเราได้รับความร่วมมือจาก
ประมาณนี้นะคะ
เอ็ม ซี ซี แล้วด้วยเพลงเพลงใหม่นะคะ
ว้ายทุกคนนี้
จับมือกันเลย
พ่อเอ็มนะ
นี้
เฌอเบ็ทหายเสียใจยัง
ฮาโลวีนที่สนุกมากๆแล้วก็ยิ่งใหญ่เต็มที่
เออเหม็น โอเคนะคะก็ถ่ายงานให้ดูประมาณนี้นะคะ เดี๋ยววันจันทร์เราค่อยมานะคะเพราะว่าวันนี้มันเป็นงานสื่อ ทุกคนก็ยังไม่ได้เข้ากันนะคะเดี๋ยวมาหลอนกันนี้ถ่ายในคลิปช่อง
สุดยอด
SHERBET FUNNY นะคะบ๊ายบายค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง Omelet Kids Club ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบา
เป็นการเอาล็อกพอดีหรือว่า
ย
เหงานะคะคือแบบ
บ๊ายบา ย
ล็อกมาเลย
บ๊ายบาย